เอ้ยออกไปเบิ่งดู
อืม
หลาเอ้ยออกไปเบิ่งดู
อืมเปลี่ยนบทละบาดนี่พี่น้อง
เปลี่ยนเลยเด้อ
เปลี่ยนบทแล้วเด้พี่น้อง
อ๋อเป็นพ่อใหญ่สาแล้วว่าเป็นตัวไรบ่
จากภาคพ่อใหญ่สา
มันเป็นเสือวะนี่
แล้วก็มาภาคเป็นผู้มีอาคมจังหน่อยบัดทีนี้ อืม
อ๋อ
เป็นผู้ใดน้อนี่เนาะ
หลาเอ้ยออกไปเบิ่งดู
หมอทำจ่อง
หืม
ล่ะเอ้ยออกไปเบิ่งดู
ลาเอ้ยออกไปเบิ่งดู
อืม
เป็นไอ้คำผ้า เป็นเสือเลย
เป็นอิหยังคือพากันยิงปืนผาหน้าไม้น้อ
อืม
เป็นอีหยังคือพากันยิงปืนผาหนาไม้น้อ
ก้านกบติ
ยิงปืนผาหน้าไม้น้อ มีคนเข้ามาอีพ่อคนยิงมันบ่เข้าแม่ ว้ายเป็นไผล่ะเขามาใส่
อืม
ห่วยแม่นไผล่ะ เขามาใส
ถือปืน
โอ้
แหง
หัวหน้าโจรตัวเนี่ยบ่ได้แท้ลูกน้องหลายปานนี้
แม่น มันซ้ำซื้อยากุซ่า
โอ้
ซึ่งหมอทำอยู่มันหมอทำหมดอะ
เขามา
เป็นยากุซ่าพูดขมังอยู่
มาฮอดแล้วนี่
เออ
ว้าย
ฮึห่วย
หืม ห่วย
ตายตอนไหนเด้
อืม ห่วย <laughs> ตกใจ หมอหมอทำหมอทำตกใจ
เอา เอา
เอาล้มลงเลยวะ ที่เป็นจังซั่น
เอาล่มเฉย
หมอทำหมอทำผ้าเปลี่ยนเสียงทันทีอย่าดึงยิ่งน้ำอ่ะนะ โอ้
พี่กูอยู่พี่
มาพี่กูอยู่พี่
มาพี่กูอยู่พี่ <laughs>
โอ้ปวดแขนนะ
มาพี่อยู่พี่ โอ้ มึงเป็นลูกกูสิเนาะเอามาบักลา
อืม เข้ามาบักละ
เข้ามาบักลา
เข้ามาบักละ
เข้ามาบักลา มึงอยากร้องของนั่น
หนักอยู่ดีเนาะแต่ละคนเนาะ
โอ้
โอ้มันต้องนำมันต้องนำนำนำ
<laughs> เป็นไปทั่วถึง
นี่เนาะ
แต่มันว่าเป็นทีมงานปากเสียงเนี่ยเขาสิว่าบ้าไปอยู่ละ
เพราะจังไหนมึงก็ต้องตาย เอามาบักลา
อีกรอบนึง
อย่างนี้
เข้ามาบักลา อืม <laughs>
เจอไหม
เอามาละมึง เอามา ละมึง มันตายก่อนมันตายย้อนยิงเจ้าของเมียมันมันก็เป็นผู้ค้า
ฮะ
มันสิเกี่ยวหยังกับกู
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 หนูไม่ได้ทำ
บ่ได้เฮ็ดได้ <laughs>
มันสิเกี่ยวหยังกับกู
ย่านเขาเจียวเขาขาตายได้นะ ไม่ได้เห็นเหรอ
เขาตายย้อนมึงบักคำพา
ฮัลโหลไอเอ็น มามาครับมามา
ก่อนที่มึงสิตายบอกกูมาดูบักละ
อืม ครับ
ก่อนที่มึงสิตายบอกกูมาดูบักละ
ครับ
ก่อนที่มึงสิตายบอกกูมาดูบักหลา
สมิงเอียนข่อยมาแล้ว
มึงเป็นลูกเต้าเล่าไผ
มาจากใดแดนเด้าอ๋อ
มาจากใดแดนเด้าว่า
ก่อนที่มึงสิตายบอกกูมาดูบักละ ขุมทรัพย์ที่พ่อมึงฝังไว้หั่นแม่นหมองเดียวกันนี่บ่
อืม
วันพีซ
ขุมทรัพย์ที่พอมึงฝังไว้หันแม่นมองเดียวกันนี่บ่ อ๋อ
มึงคือว่าวันพีซบ่มีอยู่จริง อ๋อ
ว้าย
คืออหยังวะวันพีซเขาบ่ได้เบิ่งเลย
ขุมทรัพย์อันดับหนึ่งของโลก
แม่นบ่
แม่น
คือเราก็รู้จักอยู่ลูฟี่ซั้นจั่งซี้เราก็เบิ่งอยู่แต่ว่าเราบ่ได้เบิ่งเนื้อเรื่องมันน่ะเพราะมันมันหลายโพดแม่งพันกว่าตอนกูขี้คร้านเบิ่ง
มันมันสิไปแต่ละเกาะแต่ละเกาะเพื่อตามหาอันนี้ล่ะ
ที่พ่อมึงฝังไว้
อืม
รถมันต้องตามหารถโคเนกีฟก่อนก็คือ
แม่นหมองเดียวกันนี่บ่ เออหมองเดียวกันนี่ละ
จารึกโบราณนะ
กบยางใหญ่สี่ต้นบ่
ได้จารึกแดงโบราณสี่ห้าอันมันจะสิไปเกาะเกาะที่มีวันพีซได้
นะมันไปขุดมาแล้ว มันมีแต่ไหเป่า
บักน้ำมันไปขุดมาแล้วมันมีแต่ไหเป่า
บักนาดมันไปขุดมาแล้ว มันมีแต่ไหเป่า <laughs>
หนักเนาะ
อย่าไอเด้
ดมลาย <laughs> หัวข้างหลายดี
ไหเป่า
มาแล้ว มันมีแต่ไหเป่า มึงฮู้บ่ว่าไผเป็นคนฝัง
โอ้ยไอแห้งโพด
กูกับอีพ่อนี่ คันบ่มีกู มึงก็ขุดหาบ่พ้อดอก มาเว้ากันดีๆซะหล่าเอ้ย แม่นบ่มีกู สูก็หาบ่เห็นคือเก่านั่นล่ะ
มาบอกกันดีๆซะล่ะเอ้ย
มาเว้ากันดีๆซะลาเอ้ย แม่นบ่มีกู สูกะขุดหาบ่ได้คือเก่านั่นละ โอ้เข้มข้นขนาดตอนนี้ คนสู้กันกับเสียครับ
เสือกับเสือ
เสียกับเสียแล้วเนี่ย
โอ้เสียกับเสียครับมีวีซ่าเสียแปลงร่างแล้วก็สู้กันเอง
แล้วก็กัดกัน
เออกัดกันเอง
อืม
กัดกันแล้วก็เว้ากันไปนั่มครับ
อืม บอกกันในร่างเสีย
เห็นบ่ขนาดอยู่วงการเดียวกันยังฆ่ากัน
สาลาเอ้ย
อืม
มันบ่มีกู กูก็ขุดหาบ่ได้คือเก่านั่นล่ะ กูฝังหลักเสลงอาคมไว้แล้ว <laughs> บ่ว่าแต่คนที่จากทางอื่นก็เข้าไปบ่ได้
กูฟังรักเสลงอาคมไว้แล้ว
กูฝังหลักเสลงอาคมไว้แล้ว <laughs>
อืมสิแม่นคือความเขาว่าอีหลี
ยังก็
เราเป็นบ้าตัว
บ่ว่าแต่คน
<laughs> บุญเพ่งกันเด้อ
ผีก็
เราก็เป็นนักเติบอยู่เด้
อืม
อืมบุญเพ่งบ่
บ่ทั้งสองอะ
ว้าย
ทั้งบทเพลงทั้งคำป้า
กูฝังหลักเสลงอาคมไว้แล้ว <laughs> บ่ว่าแต่คนที่จากทางอื่นก็เข้าไปบ่ได้
อืม
ฮะผีบ่
อืม
พี่จากทางอื่นก็เข้าไปบ่ได้
อย่าว่าแต่คน ผีจากทางอื่นก็เข้าไปบ่ได้ <laughs>
ไอบาดที่นี่ <laughs> โอ้ยไอแห้งปวด <laughs>
อืม
ว่าแห้งโพด มียังมีโตตลกอยู่ขากันอยู่
ว่าแต่คน ที่จากทางอื่นก็เข้าไปบ่ได้ หลักเสของมึงอยู่ทางทิศตะเวนตกมึงอย่าคิดว่ากูสิหา
โอ้เสือจืดก็ได้ บ่ธรรมดา
โอเค
อืม
ยกเขาให้ไปซื้อไก่ทอดเด้อ
แล้วล่ะ แม่นบ่
เหลืออีกแล้วเหลืออีกหลายอยู่แล้วเว้า
เหลืออีกเยอะ
ฮะ
เว้าบ่ทันแล้วเนาะ
โอ้
เว้าความบ่ทันแล้วอยู่ค่าค่าก่อน
เหลืออีกหลายเติบอยู่พี่น้องเดี๋ยวถ่าสักครู่
อืม
<laughs> จะมาพอกันในช่วงต่อไป สำหรับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ตึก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 ว้าว
เว้าความกันบ่ทันบ่ทันขึ้นบ่ทันนั่น
บรรยากาศครับ
บ่ทันได้หาหม้องอยู่ได้
บรรยากาศทั้งพี่นะครับอาจารย์แล้วก็ทั้งพี่เบาเปาครับเบาเปา ทั้งพี่ สาวกุหลาบครับกำลัง เน่งเคร่งเครียด แต่ละ
กำลังหิวข้าวอยู่
กำลังหิวข้าวอยู่ว่าสันว่า แสดงว่ายังบ่ได้กินข้าวเที่ยงบ่
บ่บ่ทัน
อืม
พากันคุยแล้วกัน
อ่ะ ถ้าที่ตามตอนต่อไปครับ
พักสักครู่